มีผู้วิเคราะห์ประเมินบอกว่าสหรัฐเองชาติตะวันตกเองนะครับ ก็กำลังรวมเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกันในการให้สหรัฐเนี่ยเป็นหัวหอกในการยิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัว นั่นคืออะไร นกตัวที่หนึ่งก็คือการปราบสแกมเมอร์ ตัวที่สองก็คือเอาระบอบฮุนลงจากอำนาจ และตัวที่สามเชิดสมรังสีขึ้นมาแทน ทั้งหมดเนี่ยมันจะผ่านทางกระบวนการในการเลือกตั้ง ไม่ใช่ว่าส่งกำลังทหารสหรัฐเอามา กระชากขาระบอบฮุนลงจากตำแหน่งไม่ใช่แบบนั้น แต่หมายความว่าเอาฮุนออกไปจากตำแหน่งเพราะสแกมเมอร์ได้ปราบสแกมเมอร์ หลังจากนั้นมีการเลือกตั้งสมรังสีกลับเข้าประเทศ ทางอเมริกันก็คุ้มครองให้การคุ้มครองสมรังสีกลับเข้าประเทศมาผ่านการเลือกตั้ง แล้วก็ทำให้สมรังสีชนะการเลือกตั้งเป็นผู้นำต่อไป แล้วก็นี่แหละเชิดสมรังสี อาจารย์คิดว่าทฤษฎีนี้ มีความเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
ก็มีความเป็นไปได้นะครับ เพราะว่ากระสุนนัดเดียวได้นกสามตัวอย่างที่คุณพัชระว่านะครับ ก็คือ ประการแรกปราบสแกมเมอร์ใช่ไหมครับ ประการที่สองก็คือการล้มฮุนเซน แล้วก็ประการที่สามการเชิดรัฐบาล สมรังสี ซึ่งเป็นตัวแทนของผลประโยชน์ตะวันตกเนี่ยนะครับ เข้ามาแทนที่ ก็จะนำไปสู่อย่างที่คุณพัชระ ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ ผลประโยชน์เช่นทรัพยากรน้ำมันก็ดีก๊าซธรรมชาติก็ดีใน ในอ่าวไทยนะครับ ที่จะให้สัมปทานกับบริษัทฝรั่งเศสก็ดี หรือบริษัท เชฟรอนของอเมริกาก็ดี อันนี้มันก็เป็นแผนแผนการที่ผมคิดว่ามีมีความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเมื่อเราก็ทราบนะ เราก็คงจะทราบว่าเมื่อแผนการ ของของตะวันตกก็ดี คือหรือทางสมรังสีก็ดีเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเราน่าน่าจะเข้าสวมเลยนะฮะ สวมเลยก็คือว่านอกจากปราบสแกมเมอร์แล้ว ล้มฮุนเซนแล้วนี่นะครับ เราต้องทวงคืน สี่ จังหวัด ที่เคยเป็นของประเทศไทยเนี่ยกลับคืนมาด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้ามันไปในแนวทางนี้ได้นี่นะครับ มันก็จะเหลือประเด็น เรื่องที่ว่ารัฐบาล ฮุนเซนก็ดี รัฐบาลใหม่ที่จะมาแทนฮุนเซนก็ดีเนี่ย จะเป็นไปตามสิ่งที่ประเทศไทยนี่นะครับจะได้ผลประโยชน์อย่างเต็มที่หรือไม่ ผมคิดว่าตรงนี้มันอยู่ที่การรบในขณะนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ถือว่าเป็นครั้งที่สองในรอบปีถูกไหมครับ เพราะครั้งแรกเนี่ยนะครับ เมื่อสงครามห้าวันใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ย นะครับ รัฐบาลไทยก็ดีนะครับ กองทัพก็ดีก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไร อย่างที่ประเทศไทยจะได้ผลประโยชน์อย่างเต็มที่ครั้งนี้ก็ต้องถือว่าเป็นครั้งที่สองใช่ไหมครับ ซึ่งเริ่มเมื่อวันที่เท่าไหร่ครับ แปด ธันวาใช่ไหมครับ เราเรามีเวลาผมคิดว่าช่วงนี้นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ที่เราควรจะต้องดำเนินยุทธศาสตร์ ที่จะต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าอะไรคือผลประโยชน์ที่ ประเทศไทยจะได้อย่างเต็มที่ก็คือนอกจากการปราบสแกมเมอร์นะครับการแก้ปัญหาความขัดแย้งตามบริเวณพรมแดนแล้วนี่นะครับสิ่งที่ผมคิดว่ามัน จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ก็ดีความขัดแย้งบริเวณพรมแดนที่เป็นอยู่ปัจจุบันก็ดีมันจะหมดไปเลยครับถ้าเรายึด สี่จังหวัด ที่เคยอยู่ในมณฑลบูรพา นะครับของของประเทศไทยกลับคืนมาได้เนี่ยจบเลยนะฮะเป็นแต่เพียงว่า
ครับ ครับ
รัฐบาลไทยเนี่ยนะครับผู้นำเนี่ยจะต้องมองปัญหาออก นะครับมองปัญหาเป็น เข้าใจยุทธศาสตร์ตรงนี้ร่วมกันกับกองทัพในการที่จะ ดำเนินการ เข้าไป ยึดดินแดนในสี่จังหวัดดังกล่าวก็คือพระตะบองเสียมราฐศรีโสภณแล้วก็เกาะกงนี่นะครับ แล้ว ค่อยเจรจาครับ คือตอนนี้อย่าหยุดยิงอย่าเจรจาเป็นอันขาดนะครับไม่ไม่มีประโยชน์นอกจากไม่มีประโยชน์แล้วเราจะแพ้นะครับ
ครับ
ในขณะนี้สถานการณ์มันเป็นใจนะครับที่เราเนี่ยนะครับจะต้องรบอย่างแตกหัก
อา
คำว่าแตก จะนำเสนอนี่นะครับคุณพัชระครับ
ครับ
คืออย่าหยุดยิงขาดนะครับ อย่าหยุดยิงเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็จะต้องไม่ใช่ถล่มฮะไม่ใช่ถล่ม เอ่อนะฮะถล่มคลังอาวุธก็ดีถล่มทหารกัมพูชาก็ดีให้เป็นง่อยหรือทำการต่อสู้อะไรไม่ได้ไม่พอนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญเราต้องเคลื่อนพลเข้าไปยึดครับสี่จังหวัดในมณฑลบูรพาเดิมก็คือพระตะบองเสียมราฐศรีโสภณและทหารเรือต้องเข้าไปยึดเกาะกงไว้นะครับมันจะเป็นอำนาจต่อรองมหาศาลเลยนะครับถ้าหลังจากนั้นถ้าเรายึดได้เรียบร้อยแล้วนี่นะครับจะหยุดยิงเมื่อใดจะเจรจากันเมื่อใดไม่เป็นปัญหาครับผมคิดว่าในขณะนี้เนี่ยต้องเข้าใจยุทธศาสตร์ตรงกันระหว่างรัฐบาลก็ดีกองทัพ กองทัพไทยก็ดีนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วย นะครับประชาชนชาวไทยทั่วไปด้วยต้องเข้าใจตรงกันว่าถ้าเราเดินยุทธศาสตร์นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยมหาศาลเลยครับคุณพัชระครับ
ครับ ก็มีคนเป็นห่วงครับอาจารย์ครับว่าถ้าเกิดไทยเราไปยึดเอามณฑลบูรพาคืนมาก็คือ สี่ จังหวัดอันประกอบไปด้วยพระตะบองศรีโสภณเสียมราฐและก็เกาะกงเนี่ยนะครับ มันจะมีคำอธิบายเพียงพอในต่อนานาชาติต่อสากลได้ไหม เป็นไปตามกฎหมายไหม อ่า อะไรต่างๆเหล่านี้ไหม ไทยเรา overreact เกินไปหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้ เรามีคำอธิบายได้ใช่ไหมครับอาจารย์
เอ้ผมเคยผมเคยอธิบายในรายการคุณพัชระไปแล้วนะครับว่าเหตุผลในทางการเมืองก็ดีเหตุผลในทางกฎหมายระหว่างประเทศก็ดีนี่นะครับ เออมันสนับสนุนหรือรองรับความชอบธรรมของประเทศไทยครับที่จะยึดคืนมณฑลบูรพากลับคืนมานะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นนี่นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ากรณีของเอ่อข้อตกลงวอชิงตันนะครับคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยที่ไปยกเลิกอนุสัญญาโตเกียวปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่นะครับข้อตกลงวอชิงตันนี่นะครับมันไม่ ไม่สมบูรณ์หรือกล่าวได้ว่ามันเป็นโมฆะไปโดยปริยายครับเพราะว่า มันเป็นข้อตกลงที่ไม่ได้ผ่านความเห็นชอบในการลงสัตยาบันของรัฐสภาไทยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ความจริงเป็นสิ่งที่ผมเสนอมันมานานพอสมควรแล้วว่ารัฐบาลไทยต้องยื่นเรื่องนี้นะครับเข้าสู่ ยู เอ็น แล้วก็ให้ห้าชาติมหาอำนาจใน ยู เอ็น เอส ซี ได้ทราบไว้เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่เห็นรัฐบาลได้ดำเนินการหรือไม่ประการใดมัวแต่ไปอะไรนะครับแถลงใน ยู เอ็น ไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นกระพี้อ่ะเข้าใจไหมคุณพัชระ
อะฮะครับอืม
นะครับ เรื่อง การมันไม่ได้เป็นเรื่องหลักการที่เราควรจะต้องทำนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่า คนในกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีต่างประเทศก็ดีท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ดีเนี่ยเข้าใจหรือไม่นะครับเพราะว่าศึกษาประวัติศาสตร์หรือไม่แล้วก็เราผมคิดว่าภาคประชาชนก็พูด พูดเรื่องนี้ไปมากพอสมควรแล้วอธิบายต่อสาธารณชนไปมากพอสมควรแล้วที่จะเข้าใจได้
คือในมุม ในมุมของอาจารย์ธีรภัทร์เนี่ย ก็คือว่า อ่า เรา เอ่อ รัฐบาลไทย ประเทศไทยมันควรจะต้องยื่นเอาไว้ก่อนว่า อ่า กรณีที่ไทยเรามีความชอบธรรมนะ ในการที่จะปฏิบัติการใด ๆ ในอนาคต ในการที่จะเอาคืนมาในจังหวัด อ่า มณฑลบูรพาของ ของเราเนี่ยนะครับ สี่ จังหวัดนี้ เพราะว่าอนุสัญญาโตเกียวยังมีผลอยู่อย่างไร แล้วก็ เอ่อ สัญญาวอชิงตันเนี่ยมันไร้ผลอย่างไร ก็ต้องไปชี้แจงแบบนั้นเอาไว้ล่วงหน้า ถูกไหมครับอาจารย์
ครับคือถ้าเราถ้าเราถ้าเราสื่อสารเรื่องนี้ให้กับชาวโลกได้เข้าใจ เป็นเบื้องต้นเนี่ยมันก็ง่ายต่อการจะอธิบายถูกไหมครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่เรา จะเข้าไปยึดไอ้สี่จังหวัดนี้
อ๋อ
นะครับในช่วงนี้ เพราะว่ามันเป็นความจำเป็นรีบด่วนที่เราจะต้องทำเสียก่อนนะครับแต่ถ้า
อาจารย์บอกว่ามี เรามีความชอบธรรมทั้งในเชิงการเมือง ทั้งในทางทหารนะครับ เอ่อ อันนี้ที่อธิบายว่ามันเป็นกติกาที่ เอ่อ เราควรจะได้ตามอนุสัญญาโตเกียวนี่เป็นเหตุผลในทางการเมืองหรือทางทหารครับ
เหตุเหตุผลในในในเรื่องอนุสัญญาโตเกียวนี่นะครับมันเป็นเรื่องของ การเมืองและกฎหมายถูกไหมครับเพราะว่าสัญญา
ครับ
อนุสัญญาโตเกียวนี้นะครับมันยังมีผลสมบูรณ์อยู่อย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแล้ว
อา
นะครับว่าข้อตกลงวอชิงตันเนี่ยซึ่งมันไปยกเลิกอนุสัญญาโตเกียวมันเป็นโมฆะถูกไหมครับเมื่อข้อตกลงวอชิงตันเป็นโมฆะอนุสัญญาโตเกียวก็ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับไอ้เรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่เริ่มพูดถึงเลยนะครับเพราะว่ามันเลยพรมมันเลยความขัดแย้งตามบริเวณพรมแดนระหว่างสันเขา เอ่อพนมดงรัก ไปแล้วมันไปสู่พระตะบองเสียมราชศรีโสภณแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางการเมืองก็ดีในทางกฎหมายระหว่างประเทศก็ดีเราอธิบายได้ครับ
ครับ ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น เป็นแต่เพียงว่า เราใช้ปัจจัยทางด้านทหาร ซึ่งเราเกิดความขัดแย้งกับกัมพูชาอยู่ในขณะนี้เนี่ยเป็นตัวเข้าไปชี้ขาดถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเราไม่เข้า
ครับ
เข้าไปยึดสี่จังหวัดดังกล่าวนี้นะครับการเจรจาก็จะไร้ผลน้ำหนักในการเจรจาหรืออำนาจต่อรองของไทยกับกัมพูชาก็จะน้อยลงไปอย่างมหาศาลทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ครับ และในอันที่จริง อาจารย์ครับ ถ้า ถ้าเราไม่อ้างเรื่องของอนุสัญญาโตเกียวนะครับ เราก็อ้างเรื่องของการรบกันแบบนี้แหละนะครับ แล้วไร เราก็เข้าไปยึดเอา สี่ จังหวัดมา อ่า แล้วค่อยไปอธิบายทีหลัง อันนี้ อันนี้อาจารย์คิดว่าก็ได้ใช่ไหม?
ได้ครับผมคิดว่าตอนนี้เราก็มีมีมีสิทธิ์ที่จะเข้าไป เอ่อเข้าไปยึดสี่จังหวัดไว้ก่อนถูกไหมครับแล้วเราก็อธิบาย นะอธิบายภายหลังก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เป็นข้อเท็จจริงในทางประวัติศาสตร์ที่เราอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับแล้วที่ผ่านมาเอ่อเราก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเอ่อเอ่อรัฐบาลฝรั่งเศสในอดีตนะครับก็กระทำการเอ่อรุกรานประเทศสยามมาตั้งแต่ อดีตนะครับอย่างไม่ชอบธรรมไม่สมเหตุสมผล ใช้กำลังคนที่เข้มแข็งประเทศที่เข้มแข็งกว่ามารังแกประเทศเล็กๆอย่างประเทศไทยนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาที่เราต้องเอาคืนนะครับในจังหวะนี้เหมาะที่สุดเลยครับเราสามารถที่จะเอาคืน
ครับ
อยู่ที่ว่าผู้นำของเราเนี่ย เข้าใจไหมกล้าไหม ถ้าไม่กล้าไม่ตัดสินใจผมว่าออกไปสิครับลาออกไปเลยครับอย่าให้เหมือนสมัยหลวงธำรงนะฮะ สมัยรัฐบาลหลวงธำรงเนี่ยนะครับไปคืนไอ้เนี่ยไปทำข้อตกลงวอชิงตันเนี่ย โดยที่มีสมเหตุสมผลเลยนะครับ ถ้าตัวเองเนี่ยไม่ไม่ไม่กล้าที่จะต่อกรกับฝรั่งเศสก็ลาออกไป ที่กลับไปถวาย ไอ้มณฑลบูรพาให้กับฝรั่งเศสนี่มันเสียหายหนักเลยนะครับคุณพัชระ มาคราวนี้
ครับ
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินไม่กล้าไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรนี่นะครับเราออกไปดีกว่าครับผมคิดว่าให้คนอื่นที่เขากล้าเนี่ยก็ขึ้นมาแทนที่เขาจะได้ตัดสินใจทำได้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้ว
ครับ
เป็นโอกาสเดียวในรอบศตวรรษนะครับคุณพัชระผมใช้คำว่าในรอบหนึ่งร้อยปีเพราะตอนนี้มันก็เกือบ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 จะหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับเอ่อตอนตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับผมคิดว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้เหมือนครั้งแรกที่รบห้าวันเราก็ไม่ทำใช่ไหมครับมาครั้งนี้ถ้าเราไม่ทำอีกก็เสียของสิครับ
มีมีกระแสข่าวหนึ่งครับอาจารย์ครับ
เสียประโยชน์มหาศาลเลย
กระแสข่าวหนึ่งที่อ้างว่า นะ มันคือมันเข้าหูผมนะครับ มีแหล่งข่าวมา มาเล่าให้ฟังบอกว่า อ้างว่า NATO เขาก็เห็นด้วยนะว่า ถ้าจะให้ไทยเนี่ย เอ่อ จะไปยึดเอามณฑลบูรพา คือ สี่ จังหวัดเนี่ย คืนมาเป็นของไทย บอกว่า NATO เห็นด้วย ผมก็
อันนี้
ผมก็ไม่กล้าปักใจเชื่อ แต่ผมก็ฟังไว้ก่อนนะ เพราะว่าอะไร ๆ มันก็เกิดขึ้นได้ เนื่องจากว่ามัน มันมีทั้งความสมเหตุสมผล และมีทั้งความไม่สมเหตุสมผลในในประเด็นดังกล่าว อาจารย์คิดว่า นาโต้เหรอจะจะจะมาเห็นด้วยกับกับบอกว่าให้ไทยยึดสี่จังหวัด นาโต้จะเห็นด้วยไหมลึกๆของนาโต้เป็นยังไงอาจารย์คิดว่า
คือคือผมคงให้ผมคงให้คำตอบขณะนี้ไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้ข้อมูล เอ่อที่จะชี้ชัดลงไปถูกไหมครับแต่ผมคิดว่าถ้ามีหลักกฎหมายรองรับถูกไหมครับ
ครับ ครับ
มีหลักเหตุผลรองรับแล้วที่ผมจะ อธิบายต่อไปก็คือว่าเมื่อเรายึดมาแล้วนี่นะครับคุณพัชราครับ เราก็มีเหตุผลที่จะอธิบายต่อต่อสังคมโลกได้นะครับว่าเรายึดมาแล้วเนี่ย ไม่ได้เรายึดมา เพื่อหวังจะเป็นนโยบาย aggressive หรือนโยบายที่จะเข้าไปยึดครองดินแดนเขาโดยไม่มีเหตุผลนะครับ เรายังเปิดโอกาสที่จะให้กัมพูชาเสนอเงื่อนไขต่อกัมพูชาว่าสี่จังหวัดนี้นะครับถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องให้ประชาชนในสี่จังหวัดนั้นเขาตัดสินอนาคตของตัวเขาเองถูกไหมครับว่าเขาควรที่จะยินดีที่อยากจะอยู่นะใช้ชีวิต ด้วยความสงบสุขนี้นะครับอยู่กับประเทศไทยหรืออยู่กับกัมพูชาเขาเรียกว่าหลักการที่เรียกกันว่า หลักการกำหนดวิถีชีวิตของตนเองหรือ self determination นี่นะครับคุณคุณพัชระก็เป็นหลักการสากลทั่วโลกที่เขายอมรับนี่นะครับให้ประชาชนเหล่านี้นะครับเขาได้ทำประชามติก็ได้นะครับ ว่าเขาจะตัดสินใจอยู่กับประเทศไทยหรือจะอยู่กับ
อา
นะครับมันก็มีเหตุผลใช่ไหมครับว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไปยึดมาโดยไม่มีเหตุผล เราไปยึดมาเพราะว่าในอดีตมันเป็นของเรามาก่อน
อันนี้ น่าสนใจ
ถูกไหมฮะมันเป็นของเรามาก่อน
ครับ
ตามเป็นไปตามหลักกฎหมายสากลนะครับที่อนุสัญญาโตเกียวมันยังมีชีวิตอยู่ถูกไหมครับแต่ขณะเดียวกันเราไม่ขัดขวางการที่ประชาชนที่เขามีภูมิลำเนาอยู่ในสี่จังหวัดนั้นเนี่ยเขาจะตัดสินหรือกำหนดชะตาชีวิตของเขาว่าเขาอยากจะอยู่กับประเทศใดถูกไหมครับซึ่งตรงนี้เป็นเงื่อนไขเป็นอะไรที่เราสามารถเจรจาภายหลังได้ถูกไหมครับเช่นเราอาจจะเจรจาว่าเมื่อเรายึดแล้วนะครับถ้าจะแก้ปัญหาโดยสันติประการแรกสุดนะครับเราเราจะต้องยื่นเงื่อนไขว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ในในอดีตปัจจุบันนี้นะครับก็คือว่า
ครับ
เอ่อไอ้ไอ้ความขัดแย้งตรงบริเวณไอ้ไอ้สันปันน้ำนี่นะครับ หรือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนี่ต้องจบนะครับคือเราต้องใช้ขอบหน้าผาเนี่ยนะขอบหน้าผาพนมดงรักนี่นะครับเป็นสันปันน้ำ การที่เขมรจะมาอ้างไอ้ปราสาททั้งหลายว่าเป็นของกัมพูชาต้องจบนะครับประการที่สองก็คือเส้นกั้นอาณาเขตทางทะเลต้องจบครับต้องใช้เส้นกั้นอาณาเขตทางทะเลที่เป็นไปตามหลักกฎหมายสากลหรือกฎหมายระหว่างประเทศนะครับประการที่สามผมคิดว่าเราใช้การครองเข้าครอบครองสี่จังหวัดนี้เป็นเงื่อนไขในการที่เจรจาเอาปราสาทพระวิหารกลับคืนมานะครับเพราะว่ามันอยู่ใน ขอบหน้าผาที่เป็นของประเทศไทยถูกไหมครับแล้วก็ประการที่สี่เราอาจจะให้ จังหวัด ทั้งสี่จังหวัดก็ดีหรือว่าจะเจรจาให้สองจังหวัดก็ดีคือเฉพาะเสียมราฐกับศรีโสภณ ให้ตกอยู่ในความดูแลของสหประชาชาติ นะครับส่วนไทยอาจจะดูแลพระตะบองและเกาะกงเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยนะครับประชาชนที่พระตะบองและเกาะกงในส่วนใหญ่นี่นะครับเป็นเป็นคนไทยนะครับพูดภาษาไทย นับถือศาสนาพุทธ เออแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับว่าเป็นคนไทยเป็นส่วนใหญ่นี่นะครับผมว่าอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับที่ผมเสนอไว้ล่วงหน้านะครับแล้วหลังจากนั้นครับอาจจะกำหนดเวลาไว้ว่าสิบปีข้างหน้าจึงจะทำประชามติ
ครับ
ในทั้งสี่จังหวัดในแต่ละจังหวัด
ครับ ครับ
ที่จะอยู่
อันนี้
ถูกไหมครับ
มันมีบางส่วนที่ดูจะคล้ายคลึงกับการที่รัสเซียเนี่ยบุกยูเครน นะ โดยข้ออ้างว่าเขาก็จะไปเอาดินแดนของเขาของรัสเซียเนี่ยคืนนะครับ จากยู จากทางยูเครน ซึ่งตอนนี้เขาก็ยึดในเมืองที่เขากำหนดตามเป้าหมาย อ่า ของเขานะครับ ส่วนของไทยก็ดูคล้ายๆกันในแง่ว่าเราจะเอา สี่ จังหวัดของเราคืน แต่ของเราดีกว่ารัสเซียในเชิงว่า เอ่อ เราจะประกาศล่วงหน้าใดๆ ถ้าเรายึด สี่ จังหวัดแล้วเราบอกว่า อ่า ใน สี่ จังหวัดนี้เรา เราไม่ได้อยากจะยึดเอามาเป็นประเทศราชหรือ อะไรแต่อย่างใด ฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ทำประชามติใน สี่ จังหวัดเนี่ย พี่น้องประชาชนในเขต สี่ จังหวัดนี้ อ่า ของเขมรโปรดเลือกมีวิถีชีวิตที่ท่านจะเลือกได้ ไอ้อย่างงี้มันก็ดูแฟร์อยู่นะฮะ อ่ะ ดู ดูแฟร์อยู่ถูกไหมครับอาจารย์ว่า
ถูกต้องครับผมผมผมคิดว่าข้อเสนอที่ผมเสนอเนี่ยนะครับมันสมเหตุสมผล แล้วก็มันไม่ได้เป็นการที่ว่าเข้าลักษณะที่ว่าเราเป็นอะไรฮะประเทศที่ไปรุกรานไปหวังที่จะครอบ
ไปยึดครอง อ่า อืม
ประเทศอื่นซึ่งซึ่งไม่ใช่ดินแดนของประเทศเราไม่ใช่นะครับ ก็สี่จังหวัดนี้มันก็เคยเป็นดินแดนของประเทศไทยมาก่อนถูกไหมครับแล้วเราก็ถูกฝรั่งเศสเนี่ยโกงเอาไปถูกไหมครับเอ่อใช้ใช้อัดยายเอาเอ่อซื้อขนมยายไปเลยเนี่ยถูกไหมครับความจริงเนี่ยเอาตราดก็เป็นของเรามาก่อนออกจากจันทบุรีใช่ไหมครับแล้วก็ไปยึดตราดแล้วเอาตราดมาแลกกับมณฑลบูรพามันก็เห็นอยู่แล้วว่าขี้โกงถูกไหมครับแล้วยังเอาเกาะกงไปให้กับกัมพูชาอีกแทนที่จะเอาเกาะกงมาคืนกับประเทศไทยเพราะว่าคนเกาะกงส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะครับคุณคุณพัชระเข้าใจใช่ไหมครับไปถามดูได้นะครับแม้กระทั่งเตียบันนี่ก็คนไทยนะครับเตียบันนี่พูดภาษาไทย
เข้าใจครับ
ชัดเจนเลยนะครับญาติพี่น้องแถวๆนั้นเนี่ยนะครับเอ่อเพิ่มผมมีบ้านอยู่ที่จังหวัดตราดนะคุณพัชระผมก็ศึกษาชาวบ้านแถวๆนั้นเขาก็เล่าให้ฟังครับว่าส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องกันนะครับข้ามกันไปข้ามกันมาระหว่างจังหวัดตราดกับเกาะกงนี่นะครับเออแล้วก็ปัจจุบันก็ยังเป็นญาติพี่น้องกันอยู่นะครับเอ่อเมื่อก่อนนี้เตียบันเนี่ยเข้ามาเข้ามาอาศัยอยู่ในจังหวัดตราดบ่อยครับ
ครับ
เอ่อมีญาติพี่น้องอยู่แถวๆนั้นเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เรามีมีเรื่องของเชื้อชาตินะครับเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งสามหลักนี้นะครับฝรั่งเศสเป็นคนยกขึ้นมาตอนเจรจากับ รัฐบาลไทยตอนที่จัดทำข้อตกลงวอชิงตันด้วยนะครับคุณพัชระ
ครับ ครับ
แต่ที่ฝรั่งเศสจะใช้ปัจจัยที่ตนเองยกขึ้นมานี่นะครับเช่นปัจจัยเรื่องเชื้อชาติเนี่ย
แล้ว
ฝรั่งเศสก็ไม่ทำตามเพราะเชื้อชาติของคนเกาะกงเป็นคนไทยเป็นส่วนใหญ่ก็ไม่คืนให้ประเทศไทย เห็นไหมฮะ แล้วก็ปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์สมมติว่าเอาสี่จังหวัดเอาเอาไอ้ไอ้พระตะบองเสียมราฐศรีโสภณไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็เอาสันปันน้ำตรงที่ขอบหน้าผาเป็นหลักอยู่แล้วแต่ก็มาปล่อยให้กัมพูชาเนี่ยอ้างเอาปราสาทพระวิหารไปแล้วยังจะมาอ้างเอาปราสาทตาเหมือนธมตาควายต่างๆไปอีก โดยใช้แผนที่เก๊คือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอีกอันนี้มันไม่เป็นธรรมจริงอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยเนี่ยซึ่งผมคิดว่าเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่ประเทศไทย จะ เข้าไปครอบครองสี่จังหวัด แล้วค่อยจะยิงกันภายหลังจะเจรจากันอย่างไรก็ว่ากันไปผมคิดว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดครับคุณพัชระครับ
ครับ ครับ เอ่อ ผมคิดว่า เอ่อ ในมุมมองข้อเสนออาจารย์เนี่ย สมเหตุสมผลอีกประการหนึ่งผมเสริมก็คือว่าฝรั่งเศสเนี่ยตัวแสบอยู่แล้ว ตัวล่าอาณานิคมสมัยก่อนนะครับ ซึ่งก็วิธีคิดจนกระทั่งไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เขายังสืบวิธีคิดแบบอดีตในการล่าอาณานิคมอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอะไร เพราะว่าในอายุอนุสัญญาโตเกียวที่อาจารย์ธีรภัทร์ เอ่อ อธิบายเนี่ยนะครับ ก็คือฝรั่งเศสเนี่ยยอมที่จะคืนให้ไทยทั้งหมดแล้วนะครับ มณฑลบูรพาเนี่ยยอมคืน พอยอมคืนในอนุสัญญาโตเกียวสักพักหนึ่งเกิดไปนึกได้หรืออีท่าไหนไม่ทราบได้ ฝรั่งเศสก็ไปเลี้ยวไปหาอเมริกา แล้วให้อเมริกาเนี่ยมาขอไทยมาบีบไทย บอกว่า เอ่อ ให้ไปเจรจาที่วอชิงตันหน่อย พอเจรจาใหม่อีกทีคราวนี้ปรากฏว่า เอ่อ ฝรั่งเศสรวมหัวกับ <chuckles> อเมริกา <chuckles> เนี่ยฮะ บอกว่า เอ่อ ขอ ขอ ขอเอาคืนไปก็แล้วกัน อย่างเงี้ย ไม่ให้แล้ว แต่ทีนี้มันมีข้อผิดพลาดที่ไทยเราสามารถอธิบายได้ก็คือว่ามันยังไม่เป็นไปตามกฎหมายไทยรัฐธรรมนูญของไทยที่จะต้องให้รัฐสภาของไทยรับรองมันผิดกฎหมายรัฐบาลไทยทำผิดกฎหมายในขณะนั้น ฉะนั้นผลจึงยังไม่สมบูรณ์ นะฮะ ไอ้ตรงนี้ก็ จะเท่ากับว่าเอา เอาเรื่องอดีตนี่มาแหกหน้าฝรั่งเศสก็ได้นะ บอกว่าฝรั่งเศสนี่ชอบ ชอบขี้โกง ฝรั่งเศสเนี่ยชอบที่จะเอาอำนาจอะไร เล่นเล่ห์เหลี่ยมมาบีบบังคับนะครับ ฝรั่งเศสก็อาจจะไม่อยากขายหน้าเท่าไหร่นักนะฮะ นะฮะอาจารย์
ครับเมื่อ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 วานนี้ผมได้ข่าวว่ารัฐบาลฝรั่งเศส ก็พยายามออกโรงว่าต้องการให้ประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเจรจาสงบศึกกันใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศต้องฉีกหน้าฝรั่งเศสเลยว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาปัจจุบันเนี่ยมันก็มีต้นตอมาจากฝรั่งเศสนั่นแหละเป็นสาเหตุหลักถูกไหมครับ กระทรวงการต่างประเทศทำทำหรือยัง นะมัวแต่ไปทำเรื่องปลีกย่อยเรื่องกระพี้ทั้งหลายเรื่องหลักๆนี่ไม่ทำประการที่สองเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศต้องส่งเรื่องไปที่ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาไปที่โดนัลด์ทรัมป์ครับว่ารัฐบาลอเมริกันนี่นะครับได้แจ้งแก่รัฐบาลไทยก่อนที่จะไปทำข้อตกลงวอชิงตันว่าถ้าประเทศไทยนี่นะครับสามารถที่จะอุทธรณ์ต่อ ยู เอ็น ได้เมื่อมีโอกาสนะครับอันนี้มีในบันทึกในรายงานการประชุมรัฐสภาของไทยนะครับที่ท่านดิเรกชัยนามตอนที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยนั้นนะครับสมัยรัฐบาลหลวงธำรงเนี่ยได้ชี้แจงต่อที่ประชุมรัฐสภาแล้วกระทรวงการต่างประเทศทำหรือยัง นะที่จะอุทธรณ์อุทธรณ์เข้า ยู เอ็น หรือชี้แจงไปที่รัฐบาลสหรัฐถูกไหมครับ ไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยเรื่องหลักๆทั้งนั้นนะคุณศรีหศักดิ์เนี่ยนะครับมัวไปทำอะไรอยู่ผมไม่เข้าใจ
ครับ
มัวแต่ไป
ครับ
ครับเอ่อเอ่อว่าแสดงวาจาต่อที่ประชุม เอ่อเอ่อ ยู เอ็น แล้วก็คนก็ตบมือชอบใจใหญ่เลยไอ้นั่นกระพี้นะครับกระพี้เข้าใจไหมครับคุณศรีหศักดิ์ต้องทำเรื่องหลักๆสิครับเรื่องที่มันจะเป็นผลประโยชน์แก่ประเทศไทยที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยทำหรือยัง
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศเป็นต้นเหตุของการที่ประเทศไทยได้สูญเสียผลประโยชน์ไปมหาศาลนะครับไม่อยากจะรื้อฟื้นนะครับหลายเรื่องที่ที่กระทรวงการต่างประเทศแม้กระทั่งทุกวันนี้นะครับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่เนี่ยก็เป็นผลงานที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย นะครับได้ทำเอาไว้ถูกไหมครับแล้วรัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวรัฐบาลท่านนายกชวนก็ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ผมไม่โทษ ท่านนายกชวนละครับผมโทษกระทรวงการต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นต้นเรื่องเนี่ยนะครับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศน่าจะต้องแก้ตัวนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ประเทศไทยนี่เสียหายไปมากน้อย ไปมากมายมหาศาลแล้วนะครับควรจะทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็น เป็นสิ่งที่จะเป็นประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยบ้างนะครับขณะนี้ผมยังไม่เห็นว่ากระทรวงการต่างประเทศจะจะ
ครับ
move ยังไงจะ move on ยังไงนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ ถ้า ถ้าไม่เอา สี่ จังหวัด อะ เพราะว่าเนื่องจากถ้าจะให้ยึด สี่ จังหวัดเนี่ย นี่เป็นข้อเสนอจากอาจารย์ แต่ว่าทางกองทัพ ทางรัฐบาลเขาบอกว่ามันใหญ่ไป เล่นใหญ่ไปนะ ถ้าบอกว่าเล่นใหญ่ไปเนี่ย เอ่อ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ปราสาทพระวิหาร ซึ่ง เอ่อ จอมพลสฤษดิ์สมัยโน้น เขาก็เคยลั่นวาจาเอาไว้นะว่ามีจังหวะนี้เขาจะต้องทวงคืนนะครับ มันก็เป็นอมตะวาจาที่ปรากฏอยู่ในโลกอยู่แล้วนะครับ อ่า ควรจะเอาปราสาทพระวิหารสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ อาจารย์ฮะ ด้วยไหมฮะ
เวลาคุณพัชระจะต่อรองอะไรเนี่ยครับคุณพัชระต้องเอาแม็กซิมัมนะครับถึงจะได้มินิมัม
เอาใหญ่ไว้ก่อน อืม
ใช่ฮะถ้าคุณไม่เอาไม่เข้าไปยึดสี่จังหวัดมณฑลบุรพาคุณจะไปหวังว่าจะเจรจาเอาปราสาทพระวิหารกลับคืนมา ไม่ได้หรอกครับหรือว่าเข้าไปยึดปราสาทพระวิหารเนี่ยมันก็จะเจรจาลำบากนะครับเพราะว่าเออมันกรณีที่ศาลโลกได้ตัดสินไว้แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เป็นกลยุทธ์ที่ต้องเข้าใจเวลาคุณอยากจะเจรจาอะไร คุณต้องเอาเรื่องที่คุณได้ผลประโยชน์เต็มที่นะครับ แล้วค่อยต่อรองได้ในภายหลัง ผมคิดว่าตรงนี้ต้องเป็นกลยุทธ์ที่น่าจะเข้าใจ
เพราะว่าถ้า
ได้
ถ้าเรายึดเอา สี่ จังหวัดมณฑลบูรพากลับคืนมานี่ ปราสาทพระวิหารนี่จิ๊บ ๆ เลย จ๊อย ๆ มากเลย <chuckles> มันก็คือโดยปริยายอยู่แล้ว
มันเป็น มันเป็นของเราอยู่โดยปริยายเพราะมันอยู่มันมีอาณาเขตติดต่อกับสี่จังหวัดถูกไหมครับ
ครับ
ไอ้ปราสาทหลายอยู่นี่นะที่พนมดงรักทั้งหลายมันติดต่อกันนี่ครับเข้าใจไหมไปดูแผนที่เนี่ย
ครับ
มันจบเลยนะครับต้องมามาเจรจากันอีกนะครับไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาขัดแย้งในปัจจุบันครับเพราะว่าเรายึดสี่จังหวัดไปแล้วถูกไหมครับอ่า
อือฮึ ครับ